สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็คือมีอะไรแปลกตาไปบ้าง ก็พื้นหลังฟอยเองเนาะ ก็วันนี้ไม่ได้คุ้นชินกับสถานที่เลยนะคะ เพราะว่าเรามาเที่ยวต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้ฟอยอยู่ที่บ้านรักไทย จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ มาเที่ยวเนาะก็คือหนาวมากเลยทุกคน หนาวสั่นมาก โอเค ก็ช่วงนี้ก็มาตอนสิ้นเดือนนะคะ อย่างที่เห็นเนาะหน้าก็จะแบบมีรอยเยอะนิดนึง ก็คือเราอะช่วงก่อนอะจะเป็นสิวนะคะ หนักมาก แบบว่าสิวขึ้นเต็มเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้มันดีขึ้นแล้วเนาะ เหลือแต่รอยอะไรงี้ ก็คือจะมาแนะนำแล้วก็จะมาทำรูทีนนะคะ เป็น night routine ให้ดูกันด้วยนะคะ โอเคทุกคนก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่สำคัญเลยสำหรับคนเป็นสิวเนาะ ก็คือว่าเราจะต้องทำความสะอาดผิวหน้านะคะ ให้สะอาดที่สุดนะคะ โอเค แล้วก็ตอนนี้ฟอยก็ล้างหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกที่จะทำก็คือการเช็ดโทนเนอร์นะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ โดยโทนเนอร์ที่เราใช้นะคะ จะเป็นโทนเนอร์ตัวนี้เลยค่ะ เหมาะกับคนเป็นสิว จะเป็นโทนเนอร์ของ GravichAcnelogy นะคะ นี่ เป็นอย่างนี้ทุกคน เป็น Facial Toner นะคะ ซึ่งโทนเนอร์ตัวนี้นะคะ เป็นโทนเนอร์ที่ดูแลปัญหานะคะ สามปัญหาด้วยกันนั่นคือลดสิวนะคะ คุมมันแล้วก็กระชับรูขุมขนนั่นเองทุกคนคือดีมาก คือแบบรูขุมขนฟอยตรงจมูกมันจะเยอะนิดนึง ก็คือเป็นแหล่งสะสมของพวกน้ำมัน พวกสิวเสี้ยนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือฟอยจะเช็ดตัวนี้นะคะ เช้าเย็นไปเลยเนาะ เพราะว่ามันทำให้หน้าเรารู้สึกว่าเราอะรู้สึกว่าเราอะล้างหน้าสะอาดขึ้นเนาะเพราะว่าเราก็เช็ดอันนี้ย้ำไปด้วยนะคะ ก่อนลงสกินแคร์นะ โดยตัวนี้นะคะเขาจะไม่มีสีแอลกอฮอล์นะคะ น้ำหอมแล้วก็สารพาราเบนด้วยนะ คือเหมาะกับคนผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นสิวด้วยนะคะ ตัวนี้ปริมาณ สองร้อยมิลลิลิตรนะคะ เยอะมากๆ นี่ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเช็ดให้ดูกันเลยนะคะ เราก็จะเหยาะๆไปแบบนี้นะคะ คือเหยาะมาแล้วเนาะ โอเค มันก็จะเป็นแบบนี้จริงๆ เขาสามารถแบบเหยาะมือแล้วก็ทาหน้าได้เลยนะคะ แต่ว่าฟอยชอบใช้สำลีอะ คือแบบมันรู้ว่าสิ่งสกปรกมันได้ออกไปหมดหรือยังเนาะ แล้วก็จะเช็ดไปเลยค่ะ เช็ดตามรูขุมขนนะทุกคน ก็คือตรงหน้าแก้มนะคะ ก็จะเช็ดออกอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็คางก็เช็ดลง จมูกก็เช็ดตาม หน้าผากก็จะเสยขึ้นปัดไปอย่างนี้นะคะ ก็เช็ดอย่างเงี้ยค่ะ ไปเรื่อยๆจนทั่วหน้าเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้นะคะ คือเขาเช็ดแล้วไม่แสบผิวนะคะ คือแบบอ่อนโยนกับผิวมากเลยนะคะ คอก็คือจะเช็ดขึ้นแบบนี้เนาะ จะได้แบบกระชับคอไปด้วย นี่ทุกคนพอเช็ดแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ก็คือมันก็จะมีคราบแบบว่า มัสคาร่าหลงเหลืออยู่นะ ไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมนะ แต่ว่ามันจะมีแบบเล็กมากๆเลย เป็นคราบมัสคาร่านะคะ ก็คือ เออ เราก็อย่างน้อยเราก็เช็ดออกไป ถ้าเราไม่เช็ดโทนเนอร์ มันก็แบบ มันก็จะติดอยู่ตรงเนี้ยเนาะ มันก็ไม่ดีนะคะ อุดตันเนาะ โอเคทุกคน อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบหน้ามันก็ไม่ได้แห้งเอียด แล้วก็ไม่ได้แบบแสบอะไรนะคะ มันจะชุ่มชื้นมากๆเลยทุกคน รู้สึกว่าแบบหน้ามันลื่น แต่ว่ามันก็สบายผิวอะทุกคน เพราะว่า texture เขานะคะจะเป็นน้ำๆนะคะ นี่เดี๋ยวฟอยจะเอาให้ดูนะเนี่ย เขาจะเป็นน้ำแบบนี้นะทุกคน เนี่ย น้ำเปล่าเลย เหมือนน้ำเปล่าเลยทุกคน ใช่ <laughs> เสียดายนะคะ ก็คือตั้งแต่ใช้มานะคะ สิวมันยุบลงทุกคน เนี่ยจะเห็นว่าฟอยจะมีแต่รอยแล้วนะคะ จะไม่มีสิวแล้ว คือแบบมันทำให้สิวฟอยยุบลงจริงๆทุกคน มันดีอยู่นะ อยากให้ทุกคนไปตำกันนะคะ สองร้อยมิลลิลิตร ราคา สามร้อยเก้าสิบ บาทเองทุกคน คือราคาเป็นมิตรมากนะคะ แบบว่าถูกมากสำหรับคุณภาพนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวฟอยจะมาใช้ให้ดูด้วยนะคะ ว่าฟอยจะใช้เช้าเย็นเลยนะ เดี๋ยวต้องไปทาครีมนะคะ แล้วก็ขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะคะ อันนี้คือ night routine แบบง่ายๆของฟอยเลยนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวไปเจอกันตอนเช้านะคะทุกคนนี่ใช้มาหนึ่งอาทิตย์นะคะ กับเจ้าตัวนี้นะ ใช้มาหนึ่งอาทิตย์แล้ว นี่ใช้อีกนะคะ เดี๋ยวขอมาสรุปเลยนะคะ ทุกคนก็คือว่าตัวนี้อ่ะหลังจากที่ฟอยใช้มาจากกลับจากแม่ฮ่องสอนใช่ไหมคือไม่มีสิวขึ้นเพิ่มเลยนะคะ ก็คือดีมาก อ่อนโยนมากทุกคน แล้วรอยก็แบบจางลงขึ้นด้วยนะทุกคน เนี่ย นี่นะคะ ก็อยากให้ทุกคนไปตามๆกันนะ คือมันดีมากจริงๆนะทุกคน เราใช้มาคือไม่แพ้แล้วนะคะ ปกติจะเป็นคนผิวแพ้ง่ายเนาะ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้ขอปิดคลิปก่อนนะคะ อย่าลืมไปตำกันนะคะ Gravich ค่ะ เป็นโทนเนอร์นะ นี่ เหมาะสำหรับคนเป็นสิวนะคะ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้กันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ต้องไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย